สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ได้เงิน เพราะมันอยู่ในสัญญาคุณเห็นความอัปปีจังไรของนักการเมืองไทยไหมครับ เออมึงพูดเรื่องนี้มั้งสิ ไอ้หน้าเหี้ยตัวไหนทำไฟแพงมึงช่วยพูดหน่อย มีที่ไหนก็ทำกันน่ะ ไม่ต้องปั่นไฟก็ได้เงินน่ะ เรื่องโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคือความอัปปีจังไรทางนโยบาย เรามีการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แต่เราไม่ผลิตไฟฟ้าเองเราไปให้เอกชนผลิตผลิตได้เท่าไหร่รัฐบาลรับซื้อทั้งหมดแล้วงี้ใครมันจะเจ๊งน่ะ ปัญหาคือครับ การจะสร้างโรงไฟฟ้ามึงต้องได้ใบอนุญาตเขาเรียกใบ พี พี เอ หรือใบอะไรสักอย่างนะ ไอ้ใบ พี พี เอ นี่แหละครับต้องจ่ายเงินให้นักการเมืองที่อนุมัติให้ เพราะถ้าเกิดมึงได้ใบนี้มามึงสร้างโรงไฟฟ้าเสร็จมึงไม่มีทางเจ๊ง เพราะไฟมึงผลิตได้เท่าไหร่ รัฐบาลต้องรับซื้อทั้งหมด ตอนนี้รัฐบาลไม่รู้จะซื้อมาทำไมมึงก็ไม่ต้องผลิตมึงไม่ต้องผลิตแต่มึงก็ยังได้เงิน เพราะมันอยู่ในสัญญาคุณเห็นความอัปปีจังไรของนักการเมืองไทยไหมครับ เออมึงพูดเรื่องนี้มั้งสิ ไอ้หน้าเหี้ยตัวไหนทำไฟแพงมึงช่วยพูดหน่อย มีที่ไหนก็ทำกันน่ะ ไม่ต้องปั่นไฟก็ได้เงินน่ะ วันนี้นะแล้วหัวใจของการผลิตไฟฟ้าขายหลวงเนี่ยไม่ใช่โรงไฟฟ้ามันอยู่ที่ใบ ใบอนุญาตให้คุณสามารถผลิตไฟฟ้าขายหลวงได้ คนนี้ได้มาพันเมกะวัตต์คนนี้ได้แปดร้อยเมกะวัตต์คนนี้ได้เท่าไหร่ครับถ้ามึงได้ใบนี้มามึงก็รวยตามที่จำนวนนั่นนะเพราะ มึงผลิตได้เท่าไหร่ มึงก็ได้เงิน มึงก็เห็นไหมกังหันลมที่ไม่ต้องหมุนน่ะ ไม่ต้องหมุนก็ได้ตังค์นะ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่มีลมพัดจัดแต่มันมีกังหันไฟฟ้า กูขออนุญาตตั้งโรงไฟฟ้าพลังลม แล้วกูก็ตั้งในที่ป่าสงวนด้วย แล้วกูก็ขายไฟให้หลวงว่าเออกำลังการผลิตเท่านั้นเท่านี้แต่มึงไปดูดิว่าพัดลมมันเคยหมุนไหม ใบพัดมันไม่เคยหมุนเลยนะแต่มันก็ได้เงินน่ะเพราะอะไรเพราะประเทศนี้มันมีไฟเหลือ ทุกโรงไฟฟ้านะที่ตั้งขึ้นสำเร็จแล้วได้เงินอย่างเดียวครับไม่ต้องปั่นก็ได้เงิน ตอนนี้กำลังไฟเกินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ก็ยังมีคนขออนุมัติ สร้างโรงไฟฟ้าอีกแต่ก็ได้ด้วยนะ โซล่าเซลล์เสือกไม่ส่งเสริมครับ ประเทศเรานะแม่งมีแดดทั้งปี เสือกไม่ส่งเสริมให้ผลิตไฟฟ้าจากแดด ไปส่งเสริมให้ผลิตจากถ่านหินนี่ไปส่งเสริมจากการใช้แก๊สเนี่ย ช่วยบอกกูหน่อยได้ใครเป็นคนอนุมัติใบอนุญาตการสร้างโรงไฟฟ้า ไม่รู้แมวตัวไหน <laughs> เอ๊ะไอ้เหี้ย ไฟฟ้าก็ล้นอยู่แล้วล่าสุดเพิ่งอนุมัติไปกี่ถ้าอีก สามพัน สี่พัน เมกะวัตต์ใช่ไหม อนุมัติมาหาพ่อมึงไอ้สัตว์ ของเดิมยังใช้ไม่หมดเลยต้องซื้อไฟฟ้าจากลาวไปทำสัญญาซื้อจากลาวมาอีกนะโรงไฟฟ้าที่ลาวก็ของไทย สัตว์เอ้ยทำไมพวกมึงแม่งสารเลวกันได้ขนาดนี้วะ